ทุกคืนเลือดไหลจากดวงตาของเขาโดยไร้สาเหตุ แต่เมื่อเขาส่องกระจกเขากลับเห็นดวงตาคู่อื่นที่จ้องเขากลับมา เบื้องหลังของมันคือความลับที่ไม่มีใครควรรู้ ทุกคืนเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดแบบกลางหน้าผาก ห้องนอนทั้งห้องเย็นเยียบแม้พัดลมจะปิดไปนานแล้ว เสียงนาฬิกาเดินช้าอย่างผิดปกติติ๊กติ๊กติ๊ก แสงจันทร์ลอดผ่านม่านหน้าต่างสีหม่นสาดแสงบางเบาลงบนใบหน้าของเขา เขาลุกขึ้นช้าๆมือสั่นเล็กน้อยรู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลจากดวงตา เขาเอื้อมไปหยิบกระจกแสงสลัวเผยให้เห็นคราบสีแดงเข้ม เลือดหยดเลือดไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างของเขาอย่างช้า หาหะ เขาไม่เคยร้องไห้แต่ทุกคืนดวงตากลับหลั่งเลือด ไม่มีเสียงไม่มีคำอธิบาย แค่เงียบงันและเจ็บปวด เขาเคยไปหาหมอหมอไม่เจอสิ่งผิดปกติใด หาหะ ผลตรวจสมองปกติดวงตาปกติเส้นเลือดก็ปกติทุกอย่าง แต่เขารู้มันไม่ปกติเลย คืนหนึ่งเขาตัดสินใจไม่หลับ เขานั่งรอหน้ากระจกถือกล้องถ่ายวิดีโอไว้ในมือ นาฬิกาบอกเวลา 02:11 นาฬิกา ห้องยังคงเงียบแสงจันทร์ยังคงราง หาหะ ทันใดนั้นอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว เสียงบางอย่างดังมาจากตู้เสื้อผ้าเสียงแกรกๆคล้ายของขูดไม้ เขาหันขวับไปมองไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เงาของเขาบนผนังดูเหมือนจะขยับเอง เงานั้นยกมือขึ้นแต่มือของเขาไม่ได้ขยับเลย ลมหายใจของเขาสั้นลงจังหวะหัวใจเต้นแรงขึ้น กล้องในมือเริ่มสั่นภาพในหน้าจอแสดงบางสิ่งที่เขามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า บางสิ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาใกล้มาก เขาหันกลับไปอย่างช้า หาหะ ว่างเปล่า แต่ทันใดนั้นดวงตาของเขาเริ่มแสบ ความรู้สึกเหมือนมีอะไรคมๆแทงจากด้านใน เลือดเริ่มไหลช้าๆจากหางตา คราวนี้เขาเห็นมันในกระจก ไม่ใช่เพียงเงาแต่เป็นใบหน้าของเด็กหญิงคนหนึ่ง ซีดขาวดวงตาดำสนิทไร้แวว เธอยืนอยู่ตรงนั้นมองเขาไม่กระพริบตา และยิ้มช้า หาหะ เธอกระซิบเสียงแผ่วตาของฉันอยู่กับเธอแล้ว เขาชาไปทั้งตัว ภาพในกระจกกลายเป็นสีแดงเลือด แสงจันทร์ดับวูบ นาฬิกาหยุดเดิน เขาล้มลงกับพื้นมือยังถือกล้องแน่น เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงหัวเราะเบาๆที่สะท้อนทั่วห้อง เสียงที่เขาไม่เคยลืม มือของเขาเย็นเฉียบร่างทั้งร่างสั่นระริกเหมือนถูกดูดกลืนด้วยความมืด เลือดจากดวงตายังคงไหลเป็นสายบดบังการมองเห็นของเขาจนหมดสิ้น เขาพยายามจะลุกแต่ขาเหมือนไร้น้ำหนัก เหมือนมีแรงกดบางอย่างกดเขาไว้กับพื้น เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนรอบตัวเขาช้าเนิบ หนักแน่น ทุกก้าวก้องกังวานราวกับเดินอยู่ในหัวของเขาเอง เขาหันหน้าไปช้าๆเพื่อมองหาเจ้าของเสียงนั้น ไม่มีใคร แต่เขารู้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เพดานเหนือศีรษะเริ่มมีรอยร้าวรูปร่างคล้ายตาตาเดียวจ้องลงมาที่เขา เขาหลับตาแน่นพยายามไล่ภาพหลอนเหล่านั้นออกไป แต่เสียงกระซิบของเด็กหญิงยังคงดังอยู่ข้างหูใกล้เหลือเกิน อย่าคืนมันให้ใครไม่งั้นเธอจะมองไม่เห็นอีกเลย เขาอ้าปากจะถามว่าอะไรคืนอะไร แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ในหัวเต็มไปด้วยภาพแปลกประหลาด ใบหน้าของคนแปลกหน้าดวงตาที่ถูกควักออกเลือดที่ไหลอาบทั่วแผ่นหลัง เสียงหวีดร้องที่ไม่รู้มาจากไหน ทั้งหมดปะทะเข้ามาพร้อมกันเหมือนความทรงจำที่ไม่ใช่ของเขา เขาเริ่มตระหนักดวงตาคู่นี้อาจไม่เคยเป็นของเขาตั้งแต่แรก และทุกคืนที่เลือดไหลออกมา มันอาจเป็นเพราะเจ้าของเดิมกำลังเอาคืน เขาหายใจแรงขึ้นดวงตาสั่นระริก ภาพในกระจกเปลี่ยนไปจากห้องของเขา กลายเป็นห้องเล็กๆมืดสนิทมีกระจกอีกบานหนึ่ง ในนั้นเขาเห็นเด็กหญิงคนนั้นนั่งอยู่ เธอไม่มีตา มีเพียงโพรงว่างเปล่า แต่กลับมองเห็นเขาอย่างชัดเจน เธอยื่นมือออกมาจากกระจก นิ้วเรียวยาวช้าๆเข้าใกล้เขา และเมื่อเธอสัมผัสที่ขมับของเขา สัมผัสนั้นเย็นจัดราวกับน้ำแข็งไหลเข้าสู่กระดูก เขากรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก ดวงตาของเขาปวดร้าวเหมือนถูกบีบจากภายใน ภาพตรงหน้าสั่นไหวก่อนจะกลายเป็นเงาดำหมุนวนรอบตัว เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลึกจมลงไปในความมืดไม่มีที่สิ้นสุด ในห้วงนั้นเขาได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงร้องไห้เบาๆเหมือนเด็กหลงทางเจ็บปวดสิ้นหวัง เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกเหมือนอยู่ในร่างของเด็กคนนั้น มองเห็นผ่านดวงตาของเธอในคืนที่ไม่มีใครรับรู้ คืนที่เธอถูกขังในห้องมืดห้องที่ไม่มีหน้าต่างไม่มีประตู มีเพียงกระจกบานเดียวที่สะท้อนเธออยู่ตลอดเวลา กระจกที่เขาเห็นเมื่อครู่นี้ เขาเริ่มเข้าใจ ดวงตาของเขาคือทางรอดของเธอ และเขาคือภาชนะ คืนแล้วคืนเล่าเธอพยายามเปิดทางกลับโลกของคนเป็น ผ่านเลือดผ่านน้ำตา และคืนนี้ เธอกลับมาครบ นิ้วของเธอยังคงแตะที่ขมับของเขาก่อนจะลากช้าๆผ่านขอบตา เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงดวงตาเขาออกจากเบ้าช้าแน่น ลึก ไม่มีเลือดไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงความว่างเปล่าที่เย็นเฉียบไหลเข้ามาแทน และแล้ว ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือเธอ ในร่างของเขาเอง ยืนยิ้มหน้ากระจก รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กอีกต่อไป มันบิดเบี้ยวเย็นชาและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอขยับนิ้วเบาๆลูบใบหน้าตัวเองในร่างของเขา เหมือนกำลังสำรวจสิ่งของใหม่ที่เพิ่งได้มา แววตาในกระจกคู่นั้นคู่นี้ที่เคยเป็นของเขา บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความมืดมิดและความกระหาย และเธอก็หัวเราะเบาๆลึกเหมือนมาจากหลุมลึกใต้พื้นดิน เสียงหัวเราะที่ไม่ได้ยินด้วยหูแต่ดังก้องอยู่ในหัว ในกระจกเงาของเขายังยืนอยู่ แต่ตอนนี้เขาอยู่ข้างใน ขังอยู่ในเงาสะท้อนนั้นกรีดร้องออกมาโดยไม่มีเสียง เคาะกระจกสุดแรงแต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครมองเห็น ในโลกนี้เธอกลายเป็นเขาอย่างสมบูรณ์ เธอเดินออกจากห้องสวมรอยชีวิตของเขาอย่างแนบเนียน และในทุกคืน เมื่อแสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง เมื่อเงาของเขาปรากฏในกระจก มันจะกรีดร้องกรีดร้องให้ใครสักคนได้ยิน แต่ไม่มีใครหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอได้สิ่งที่ต้องการ และตอนนี้ เธอกำลังมองหาร่างต่อไป ในค่ำคืนต่อมา เธอในร่างของเขานั่งเงียบๆอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆใต้ตึกเก่า มือค่อยๆกวนช้อนในถ้วยชาดวงตานิ่งเฉยไม่บ่งบอกอารมณ์ใด หาหะ ผู้คนเดินผ่านไปมาไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในร่างนี้ไม่ใช่เขาอีกต่อไป เธอเงยหน้าขึ้นมองผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่โต๊ะถัดไป หญิงสาวคนนั้นดูอ่อนแอเงียบและเหมือนมีบางอย่างในใจที่ยังไม่สมบูรณ์ เหมือนเธอเคยเป็น เธอยิ้ม รอยยิ้มแบบเดียวกับในคืนแรกที่เธอจ้องหน้ากระจกในร่างใหม่ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านร้านทั้งที่ไม่มีประตูไหนเปิดอยู่เลย เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครเดินเข้าออก หญิงสาวโต๊ะถัดไปขมวดคิ้วเหลือบมองกระจกผนังด้านข้าง แล้วเธอก็หยุดนิ่ง ในกระจก เธอเห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังตัวเอง บางสิ่งที่ไม่มีอยู่ตรงนั้นในโลกจริง ดวงตาดำสนิทใบหน้าไร้อารมณ์ เหมือนร่างของคนตายแต่ยังยืนอยู่ หญิงสาวรีบหันกลับไปแต่ก็ไม่พบอะไร เธอกลืนน้ำลายลงคอหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ในมุมหนึ่งของร้านเงาสะท้อนในกระจกบานเล็กกำลังสั่นเบา หาหะ แต่ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากในนั้น ดวงตาคู่นี้ยังไม่พอ เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบาราวลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน หญิงสาวโต๊ะถัดไปเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ อากาศรอบตัวเธอเย็นลงอย่างเฉียบพลัน เธอกอดอกแขนของเธอเต็มไปด้วยขนลุกทั้งสองข้าง ดวงตาเริ่มเหลือบมองไปรอบร้านอย่างระแวง แต่ทุกคนยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ว่ามีบางสิ่งเพ่งมองเธออยู่ ในกระจกบานนั้นเงาของเธอกระพริบตาไม่พร้อมกับร่างจริง รอยยิ้มปรากฏขึ้นในเงาแต่ใบหน้าจริงยังคงนิ่ง เธอกำลังถูกจับจ้อง และเธอเริ่มเห็นภาพบางอย่างแทรกซ้อนเข้ามาในหัว เสียงกรีดร้องเสียงเคาะกระจก ภาพเลือดไหลช้าๆจากดวงตา มือที่ยื่นออกมาจากเงาค่อยๆลูบแผ่นหลังของเธอเบา หาหะ เธอสะดุ้งหันกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มือของเธอ เปียก เธอยกมือขึ้นดูมีคราบสีแดงติดปลายนิ้ว เธอหายใจติดขัดหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในเงากระจกเธอเห็นเขายืนอยู่ตรงมุมร้าน แต่ใบหน้าของเขาเหมือนจะเปลี่ยนไป ตาซ้ายของเขาเริ่มมีรอยเลือดเล็กๆซึมออกมา เหมือนเป็นสัญญาณแรกของการถ่ายโอนครั้งใหม่ เธอลุกขึ้นทันทีพยายามเดินออกจากร้าน แต่ยิ่งเดินทางออกยิ่งไกลออกไป กระจกทุกบานบนผนังสะท้อนภาพเธอในมุมที่ไม่ควรมี และในเงาเหล่านั้น ดวงตาของเธอเริ่มร้องไห้ด้วยเลือด เธอกรีดร้องแต่เสียงกลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงหัวเราะของใครบางคน เสียงหัวเราะนั้นต่ำลึกและเหมือนจะดังออกมาจากกระจกทุกบานรอบตัว เลือดเริ่มซึมจากดวงตาทั้งสองข้างของเธอช้าๆเหมือนน้ำตาแห่งคำสาป เธอพยายามเช็ดมันออกแต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหล มือของเธอสั่นน้ำตาเปื้อนเลือดหยดลงบนพื้นไม้ทีละหยดทีละหยด ผู้คนในร้านยังคงกินกาแฟพูดคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเธอค่อยๆหลุดออกจากโลกของความจริง เหมือนเธอกำลังกลายเป็นภาพสะท้อน และแวบนั้นเองเธอเห็นเขาอีกครั้ง เขานั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมโต๊ะที่เธอเคยนั่ง ใบหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีวิญญาณ ในมือเขาถือกล้องตัวหนึ่ง กล้องที่ครั้งหนึ่งเคยถ่ายเหตุการณ์คืนแรกไว้ เขายิ้มและกดปุ่มบันทึก ภาพในกล้องฉายออกไปทั่วกระจก เป็นภาพของเธอกำลังนั่งอยู่ตรงกลางร้าน เลือดไหลจากตาเสื้อผ้าเปื้อนเลือดปากอ้าค้างเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ภาพนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครในร้านมองเห็น มีเพียงเงาในกระจกและเขาในร่างใหม่เท่านั้นที่กำลังดูมันอยู่ เธอพยายามตะโกนพยายามวิ่ง แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น แสงไฟในร้านกระพริบและดับลงชั่วขณะ และเมื่อมันสว่างขึ้นอีกครั้ง เธอหายไปจากสายตาทุกคนในร้าน ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียง มีเพียงเงาเลือนรางในกระจกที่ยังสะท้อนดวงตาคู่หนึ่งที่ยังเปื้อนเลือด ดวงตาที่กำลังมองหาเจ้าของคนใหม่ ร้านกาแฟกลับคืนสู่ความสงบ เสียงพูดคุยเสียงช้อนกระทบแก้วยังคงดำเนินไปตามปกติ ไม่มีใครสังเกตว่าโต๊ะตรงมุมร้านว่างลงกระทันหัน ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงนั้น เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนมาก่อน แต่ในกระจกบานหนึ่งรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดยังคงปรากฏอยู่ ลากยาวจากขอบกระจกลงมาช้า หาเหมือนใครบางคนพยายามจะออกมา ชายคนนั้นในร่างที่เคยเป็นของเขาลุกขึ้นจากโต๊ะ เขาเดินผ่านกระจกหยุดมองเงาของตัวเองครู่หนึ่ง เงาสะท้อนยิ้มตอบแต่ดวงตาไม่ขยับตาม ในแววตาคู่นั้นมีเงาของหญิงสาวคนหนึ่งกรีดร้องอยู่ลึก หาหะ ราวกับถูกขังอยู่ในนั้น ถาวร เขาเอื้อมมือไปเช็ดรอยเลือดบนกระจก ลูบมันเบาๆแล้วกระซิบ เธอจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว จากนั้นเขาก็เดินออกจากร้าน แสงแดดภายนอกสว่างจ้าแต่เขากลับหยุดอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ หันกลับไปมองกระจกในร้านอีกครั้ง รอยยิ้มบนใบหน้าไม่จางหาย เขาค่อยๆล้วงโทรศัพท์ออกมาเปิดแอปกล้อง แล้วหันมันไปรอบถนนช้า หาหะ ในเลนนั้นมีผู้คนมากมาย แต่บางคน ไม่มีเงาเลยแม้แต่น้อย ดวงตาเขาหยุดที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินก้มหน้าอยู่ตรงฟุตบาทฝั่งตรงข้ามในแสงแดดจ้าเงาของเธอไม่มีแม้เพียงรอยเท้า เขายิ้มอีกครั้ง และกระซิบแผ่วเบา เจอกันคืนนี้ หญิงสาวคนนั้นเดินผ่านร้านดอกไม้เล็กๆโดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครกำลังจับตามอง เธอก้มหน้าดูโทรศัพท์หูฟังเสียบแน่นเพลงบรรเลงเบาๆช่วยกลบเสียงโลกภายนอก แต่กลับไม่ได้กลบเสียงข้างในหัว เสียงแผ่วเบาคล้ายกระซิบเหมือนดังขึ้นจากในกะโหลก เธอหยุดเดินทันทีหัวใจเต้นผิดจังหวะ หันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะพูดกับเธอ แต่เสียงนั้นยังอยู่ เธอรู้สึกไหมว่ามีใครมองอยู่ เธอหายใจถี่ขึ้นนิ้วมือเย็นเฉียบทั้งที่แดดยังร้อนจัด และเธอก็เงยหน้าขึ้นสบตากับใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่อีกฟากถนน ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตขาวใบหน้าสงบราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ดวงตาของเขาดำสนิทไม่มีแวว เขายืนอยู่ในแสงแดดแต่ไม่มีเงาทอดลงบนพื้น เธอกระพริบตาอีกครั้งเขาหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและความรู้สึกอึดอัดที่เพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ เธอรีบเดินต่อก้าวเร่งขึ้นโดยไม่รู้ว่ากำลังวิ่งหนีอะไร ขณะผ่านตึกเก่าๆตึกหนึ่งเธอเผลอมองกระจกหน้าร้านที่แตกบางส่วน ในเงาสะท้อนเธอเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่เธอในเงานั้นหยุดนิ่งไม่ขยับตาม และในตาข้างขวาของเงา เริ่มมีเลือดหยดแรกไหลออกมาช้า หาหะ เธอหันขวับออกจากกระจกร่างกายแข็งทื่อรู้สึกเหมือนลมหายใจกำลังถูกกดทับ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งดังขึ้นกว่าเดิม ถึงตาเธอแล้ว เธอรีบก้าวถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น มือเริ่มชานิ้วสั่นเล็กน้อยหยดเหงื่อเย็นเกาะตามไรผม เสียงกระซิบในหัวชัดเจนขึ้นทุกวินาที มันไม่ใช่เสียงของเธอเองไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นลึกและเหมือนมาจากใต้อะไรบางอย่าง เธอเคยมองผ่านกระจกแต่ไม่เคยมองเข้าไปใช่ไหม เธอหลับตาแน่นพยายามไม่ฟัง แต่เสียงนั้นไม่หยุดกลับแทรกซึมลึกเข้าไปกว่าเดิม ตอนนี้ไม่ใช่แค่ในหัว แต่มันเริ่มก้องอยู่ในร่างกาย ในเลือดในน้ำตาในการเต้นของหัวใจ เธอสะบัดหน้าขึ้นมองเข้าไปในกระจกแตกอีกครั้ง ภาพสะท้อนยิ้มกลับมา แต่ไม่ใช่เธอ เป็นใบหน้าของใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก หรืออาจเคยรู้จักนานมาแล้ว ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป พวกมันจ้องเธอกลับมาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ เลือดเริ่มซึมออกจากขอบตาเธอจริงๆ แล้ว ช้าๆ เงียบๆ ราวกับใครบางคนกำลังเปิดประตูจากด้านใน เธอกรีดร้องออกมาแต่เสียงกลับกลืนหายไปทันทีที่หลุดพ้นริมฝีปาก ทุกสิ่งเงียบลง รอบตัวไม่มีคนไม่มีเสียงไม่มีรถวิ่งไม่มีแม้แต่ลม มีเพียงเธอกับเงาสะท้อนในกระจกบานนั้น แล้วเงาก็ค่อยๆยื่นมือออกมาจากกระจก นิ้วยาวเรียวเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งจากที่ที่ไม่มีใครเคยไปถึง มันแตะที่หน้าผากของเธอ แล้วดวงตาของเธอก็หยุดไหลเลือด เธอหายใจเฮือกหนึ่ง และเงาก็แทรกเข้ามาในตัวเธอ ถนนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงรถแล่นผ่านผู้คนเดินขวักไขว่ไม่มีใครรู้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ หญิงสาวยืนอยู่หน้าอาคารเก่ามือเช็ดดวงตาเบา หาหะ ไม่มีเลือดไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าที่ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอ เธอก้าวเดินต่อช้าๆมั่นคง แววตาเรียบเฉยดำสนิทราวกับกลืนแสงทั้งหมดของโลกไว้ในนั้น เด็กเล็กๆคนหนึ่งเดินสวนมาหันไปสบตากับเธอโดยไม่ตั้งใจ เขาชะงักดวงตาเบิกโพลง แล้วร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ แม่ของเด็กรีบดึงมือเขาไปไม่หันกลับมามอง เพราะบางครั้งจิตใต้สำนึกของเรารู้ว่าบางอย่างไม่ควรมองซ้ำ หญิงสาวหยุดอยู่หน้าแผงกระจกของร้านเสื้อผ้า เธอมองเงาสะท้อนของตัวเอง ดวงตานั้นไม่ใช่ของหญิงสาวคนเดิมอีกแล้ว และในเงานั้นตรงเบื้องหลังของเธอ ยังมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ เขาเงียบมองผ่านกระจก ไม่สามารถพูดไม่สามารถออกมา แค่เฝ้ามองถูกขังในนั้นตลอดกาล เธอยิ้มให้กระจกเบาๆก่อนจะหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงกระจกเงาใสที่สะท้อนคำสาป ที่ไม่มีวันสิ้นสุด จบ